Rookie P in the Garden มาพบกับ Rookie P in the Garden ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็จะพามาชม พลูลงยานะคะ ทั้งหมดที่บ้านเพชรมีนะ ใช้คำว่าเปิดกรุพลูลงยาก็ว่าได้นะคะ ว่าเพชรมีกี่ต้นอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นแบบตัวโชว์ตัวแบบพักฟื้นอยู่ตัวตัดชำนะ เดี๋ยวจะวันนี้จะพาไปชมทางบ้านเปิดกรุให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมก่อน ตอนแรกอันนี้ว่าจะยกเข้าไปถ่ายในบ้านดีๆใช่ไหม แต่คิดว่าชอบการที่มันเลื้อยเสาอยู่แบบนี้นะคะ ชอบมาก ก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนเห็นในจุดที่มันอยู่จริงๆแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยกระถางเล็กกันก่อนดีกว่า ก็คือกระถางนี้ นี่นะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นปลูกด้วยหนึ่งต้นนะคะ นี่เลยก็คือ ออกมาตามนี้ แล้วนางก็ค่อยๆย้อยลง ซึ่งเราจงใจให้นางห้อยและย้อยลงมานะคะ นางก็ห้อยลงมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนที่แรกๆมาน่าจะมีประมาณแค่นี้ เราก็ปล่อยนางย้อยมาเรื่อยๆ จนกระทั่งนี่ นางก็ลงมาถึง เนี่ย นางก็ยาวอยู่นะ นี่นะ เราก็มีตรงนี้มันก็มีการเหมือนเชิดขึ้นหาแสงเนาะ เพราะตอนแรกอันเนี้ยนางจะห้อยลงด้านข้างเลย ก็ไปแย่งอยู่กับ ตัวพลูสนิมเนาะ ตอนนี้เราก็โกยโกยพลูสนิมไปไว้หลังหน่อย แล้วก็เราตอนเรารดน้ำเราก็จัดใหม่ก็คือให้นางคล้องกับไอตัว ขาเสาไอชั้นนี้ไว้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน น้องก็น่ารักนะ อยู่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยอะยกเว้นเราจะลืมรดน้ำแค่นั้นเอง นางก็จะเหี่ยวๆไปบ้างนะ เนี่ย ยอดใหม่ก็แตกดีสดใส สไลเดอร์นะคะ ก็คือถือว่าสุขภาพดี ไม่มีใบเสียเลย มีใบนี้แปลกๆก็คือกลมๆแค่นั้นเอง แต่ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ คล้ายๆ ตัวอะไรนะที่เป็นของต่างประเทศอะแต่ว่าไม่เหมือนหรอกแค่ใบมันกลมไม่เฉยนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่ เราตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้และมันก็เป็นแบบนี้ ก็คือแบบ ตั้งใจจะให้แบบย้อยลงมาแล้วก็พันเสาอะไรเงี้ยจริงๆอยู่ข้างบน แต่ว่ารดน้ำลืมรดน้ำอ่ะ ก็เลยเอาลงมาข้างล่างหน่อยนะคะ ก็เลยเอามาไว้คู่กันกับกระถางใหญ่นะ ส่วนกระถางใหญ่เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนะ เริ่มต้นก็เริ่มต้นด้วยต้นเดียว แต่ตอนนี้มันงอกออกมา2ยอดละเนี่ย น่าจะต้นเดียวกันหนึ่งสองต้นเหรอไม่แน่ใจเดี๋ยวอันนี้จะยกลงมาให้ดูข้างในแต่ขอ พูดในมุมที่เขาอยู่แบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยคือนางก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็ตั้งใจว่าเราอะอยากให้นางอะย้อยลงมาสวยๆจริงๆอะอยากเอาไว้บนๆเลยแต่ขี้เกียจปีนขึ้นไปรดน้ำทุกคน ก็เลยแบบเอาไว้เตี้ยหน่อยละกันนะ ตอนนี้อยากใช้ระบบอัตโนมัติมากเลยที่แบบปักเสียบๆแล้วก็ <laughs> รดน้ำนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันใน setting ตรงนี้ก่อนที่จะยกมาให้ดูนะ น้องก็นี่เลยหนึ่งยอดออกมาละ สวยงามแล้วก็ชูขึ้นเป็นแผงเห็นปะ ส่วนยอดสองนี่ก็ชูขึ้นเหมือนกันเลิศเลิศเชิดเชิดขึ้นไป แบบนี้นะเห็นไหมสองอันนี้นะ ต่อไป นางก็จะมีกิ่งนี้ กิ่งนี้ที่ออกมานี่นะแล้วก็ออกมาถึงนี่ เห็นไหมแล้วก็โค้งนางโค้งเราอะจัดเลยเราจัดมัน อ้อมเนี่ยเห็นไหมอ้อมวนใต้นี้ชวีบแล้วเราก็จัดเรียงแบบนี้เพราะว่าแสงอะมันจะเข้าจากจุดนี้ค่ะทุกคน ตรงนั้นรกๆให้มองผ่านไปนะ แสงมันจะเข้าจากตรงนี้ใบมันก็จะเรียงดาหน้ากันมาแบบนี้นะทุกคน นี่เลยสวยๆเก๋ๆแหวนเพชรสองวงนะคะทุกคน อันนี้ก็ชอบมากแล้วก็รู้สึกจะมีอีกกิ่งหนึ่งที่ออกมาก็คือกิ่งนี้ นี่เป็นอีกกิ่งหนึ่งที่ออกมานะคะ เห็นปะอันนี้ก็จะมีความใบแบบหยักๆไปบ้างช่วงที่ขาดน้ำนะ ช่วงที่เราขี้เกียจรดน้ำ คือไม้ใบชอบนะแต่ขี้เกียจรดน้ำนี่ก็จะเป็นอีกก้านหนึ่งที่ออกมาก็สรุปอันเนี้ยตอนเนี้ยคือมี4ก้านเลยนะ มาเดี๋ยวเรายกลงมาให้ดูกันว่าข้างบนเป็นอะไรยังไงเรายกลงมาเสร็จแล้วทุกคนอันนี้นะมันอยู่ในกระถางอีเกียนะคะเป็นรุ่นใหญ่แบบสีเทาแบบนี้นะจริงๆรุ่นเล็กมันก็จะมีสีชมพูเนาะ ที่แบบเหมือนยาย่าถือหรือปลาเพนไม่แน่ใจนะอันนี้ก็จะดูแบบชุ่มฉ่ำนิดนึงเพราะเราเพิ่งรดน้ำไป แล้วด้วยความที่เป็นกระถางอีเกียก้นรุ่นนี้ก้นมันไม่ได้เจาะรูนะคะเราก็จะใช้เป็นกระถางสวมลงไปอันนี้ก็จะเป็นกระถางพลาสติกนะ เพนจะยกให้ดูว่าข้างล่างมันเป็นอย่างไร สำหรับคนขี้เกียจรดน้ำนะ นี่ข้างล่างเพนก็ใส่เป็น เดี๋ยวนะขอยกวางก่อน อึ๊บอ่ะ ข้างล่างเพนใส่เป็นหินภูเขาไฟ เบอร์00นะคะแล้วก็ใส่น้ำหล่อเข้าไว้นะคะอย่างน้อยๆถ้าช่วงไหนเราขี้เกียจรดน้ำหรือลืมรดน้ำเนี่ยมันก็จะได้มีความชื้นให้ต้นไม้อยู่นะ เนี่ย มันก็จะมีความแบบขึ้นมาประมาณนี้แต่ตอนที่เราปลูกอ่ะคือไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยรากมันแช่น้ำหรือเปล่าเพราะตอนเพนปลูกอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเพนก็ไม่ได้ใส่เป็นดินเพนก็จะมีวัสดุรองก้นนะถ้าจำไม่ผิดนะก็น่าจะเป็น กับมะพร้าวหรือเปล่าหรือหินภูเขาไฟอันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ถ้าลงมาดูกัน ถ้าลงมาดูตรงนี้ นี่นะคะ อ๋อ จุดเริ่มต้นมันน่าจะมี2ก้านแหละทุกคนเนี่ย มี1ก้านออกมา แล้วก็2ก้านนะคะ นี่เลย แล้วมันก็ออกมาแตก จริงจังอลังการออกมาเป็น2-3ยอดที่เราเห็นเนี่ยแหละ อย่างก้านเนี้ยก็ออกมาเลย1ยอด นะคะ ก้านนี้ก็ออกมาเลย1ยอด ส่วนตรงนี้ก็3ก้านใหญ่ก็จะเป็นที่ชูขึ้นข้างบน2แล้วเลื้อยยาวๆลงมา1นี่เลื้อยยาวๆลงมา ช่วย อีก1นะคะ เนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นต้นที่ ชอบนะ แล้วเพิ่งมารู้สึกตัวเองว่า ตัวเองน่าจะเป็นคนชอบต้นไม้ที่มีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจ เริ่มต้นคือสายป่านดวงใจที่เป็นไม้อวบน้ำใช่ไหม แล้วก็มาพลูลงยา พลูบาซิลใช่ไหม แล้วก็ต้นเนี้ยหน้าวัวหัวใจลายนะ ก็รู้สึกว่าน่าจะเทือกๆนี้แหละเรา นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูต้นอื่นๆนะ ที่เพนมีกันอยู่ ไม่ใช่ต้นอื่นๆ ต้นพลูลงยาต้นอื่นที่ เพน มีอยู่ในบ้านนะคะ ว่าจะเป็นตรงไหนอีกไปดูกันเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มี3กระถาง อันนี้ส่วนเขา ของเข้าแล้วเขาก็ ทักมาสอบถามเลย เพราะเราเคยแจ้งเขาไว้ว่าถ้ามีของเข้านะ ก็ให้ทักมานะ แต่ล็อตนี้คิดว่าคงไม่ได้ขาย เพราะว่าใบเขาจะมีตำหนิประมาณนี้นะ อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตัดชำเลยนะคะ เพราะว่าใบแหว่งเนี้ยคนก็คงไม่อยากได้เนาะ เราก็เอาไปตัดชำดีกว่าให้เขาขึ้นใบใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตแบบ3กระถาง เนี่ยถ้าตัดชำก็ได้เยอะอยู่นะ จริงๆไซส์เนี้ยมันเท่ากับไซส์กระถาง10นิ้วครั้งก่อนที่ได้มา แต่ว่าเขาลดไซส์กระถางให้เล็กลง แล้วก็ ราคาแพงขึ้นนะ ซื้อตอนนี้ก็ต้องยอมรับ แต่เราก็ชอบด้วยนะ แล้วก็เป็นคนชอบอะไรก็ชอบกักตุนนะ นี่ก็3กระถางนะทุกคนใบสวยมาก นี่ ใบสวยมากนะคะ เดี๋ยว3กระถางนี้ก็คงจะเอาไปตัดชำนะ ขี้เล็บดำมาก เพราะว่านี่เลย เพิ่งแพ็คดินสูตร Rookie P เสร็จนะทุกคน อ่ะ นี่เดี๋ยว พาไปดูอีกอันนึงที่เราได้เก็บไว้รอบก่อนนะคะ อันนี้เป็นล็อตล่าสุดนะคะ ทุกคนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นล็อต เก่าที่เข้ามานะคะ แล้วก็ เข้ามาหลายกระถางเลย แล้วก็แบ่งขายออกไปนะคะ ส่วนล็อตนี้เป็นล็อตที่รู้สึกว่าใบสวย สีสวยใบใหญ่อะไรเงี้ย เป็นอันที่แบบ เราคัดว่าเลิศอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเก็บไว้เองนะ คือมี plan อยู่ว่าจะเอามาลงปลูกใส่กระถาง ให้ทุกคนได้ดูกันว่าลงปลูกยังไงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เราจะพาดูพร้อมหลักด้วย เราก็ตุนไว้4กระถางนะ เดี๋ยว พาไปดูกันว่าแต่ละกระถางเป็นยังไงบ้างที่เราแอบคัดเก็บไว้นะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะ ก็ใบจะใหญ่นะคะ ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ทรงใบสวยถูกใจเพ้นนะ ก็จะมีตำหนิบ้าง แต่ว่าโอเคนะ โดยรวมอะเขาดี นี่นะ โดยรวมเขาดี นี่ เห็นไหมข้างล่างก็จะมียอดเล็กๆขึ้นมานะ เนี่ย คือโอเคเลยนะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ ที่แอบเก็บกักตุนไว้จะเอาไว้เป็นถือว่าเป็นอันสะสมแล้วกันเนาะ กระถางที่หนึ่งค่ะ อันนี้กระถางที่สองนะคะ ก็ชอบทรงใบที่ เนี่ย ลักษณะจะแบบหัวใจแหลมๆนะ แล้วก็ สีสันสดใสใบใหญ่ คือล็อตเนี้ย คือได้มาคือใบใหญ่ทุกคนดูดิ สวยนะคะ แล้วก็เท่าที่เพนสังเกตนะ ใบที่เขางอกมาใหม่ๆอ่ะจะเป็นสีสวยชมพูเข้มอย่างนี้นะ แต่ถ้าใบที่แก่หน่อยสีเขาจะซีดลง นะ เกือบจะออกเงินเงินแต่มีความชมพูนิดๆนะ อันนี้กระถางที่สองนะทุกคน อันนี้คือชอบมากนะคะ กระถางที่สามคือใบดีมากทุกคนสวย ใบใหญ่ดีมากเลยนะ เพราะว่าเพนน่ะตั้งใจว่าจะ อยาก เอาขึ้นหลักหนึ่งแล้วก็เอาปลูกในกระถางยาวแล้วให้ขึ้นเป็นแผงหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังหาที่ลงไม่ได้นะ บ้านเพนรกมากตอนนี้ นะคะ นี่เป็นกระถางที่ สามละ ไปดูกระถางถัดไป อันนี้เป็นกระถางที่สี่นะคะ ที่อยู่ในส่วนที่กักตุนไว้ที่เก็บไว้จะเป็นแบบ สะสมนะ สวยมากทรงใบเห็นไหมว่าล็อตนี้ทรงใบสวยนะ ชอบมากทุกคน นี่เลยนะคะ สวยยาวรากพร้อมนะคะ อันนี้ก็จบในส่วนที่ กักตุนนะสี่กระถางใหญ่สวยๆเลิศๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาดูตรงอื่นต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของที่เพนอบไว้นะ จะมี2ถาดนะคะ ตอนนี้เปิดให้ดู ให้มองข้ามความรกตรงนี้ไปนะ อันนี้ก็คืออบอยู่นะคะ รองอกนะทุกคน นี่เลย เป็นอันที่ตัดชำนั่นแหละนะคะ เป็นล็อต2นี่นะ ยังไม่มีอะไรงอกนะคะทุกคน นี่เพิ่งตัดชำไป นะหนึ่งกระถาง เอ้ยหนึ่งถาดนะคะ แล้วก็มีตัดชำอย่างเงี้ย2ถาดนะ เดี๋ยวให้ดูทั้ง2ถาดเลย นี่นะคะ ถาด2ก็กำลังอบได้ที่เลยนะ ไอเอ่ยมาแรงมากนะคะ ชวิง นี่นะคะ น้องๆที่ถูกอบอยู่นะคะ ยังไม่มีอันไหนเสียชีวิตไปเนาะยังอยู่ เนี่ยขนาดว่าใบที่แหว่งๆนะเราเอามาชำแล้วก็ได้อันใหม่เนี่ยล็อตเนี้ยจะเป็นใบที่ไม่ค่อยสวยอะค่ะทุกคนเนี่ยแหว่งๆเราก็เอามาตัดชำนะอย่างเงี้ย พอมันขึ้นยอดใหม่ใบนี้เราตัดทิ้งก็เป็นอันที่สวยแล้วเราก็ขายต่อไปได้นะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นอันที่ชำอยู่นะคะ ยังไม่มีใครงอกนะ อันนี้ยังไม่ถึงเดือนทุกคนก็ยังอบอยู่ในนี้นะคะ เราลืมถาดนี้ไปนะถาดนี้เป็นถาดที่เราอบตั้งแต่ครั้งแรกนะคะแล้วก็ได้ทำการย้ายกระถางอะไรที่ทำคลิปไปนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะ ชุย นี่ อันนี้เราเพิ่งแบบ กลับมาลดน้ำใหม่อีกรอบนึงหลังจากที่ตอนแรกมันแห้งๆไปนะถ้าใครจะรอ ก็ ไซส์เล็กก็รอล็อตนี้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยใบที่เราชำ1ใบใช่ไหมออกยอดมาแล้ว2ใบนะคะ อันนี้เราก็หลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนกระถางเราใส่ปุ๋ยเปลี่ยนวัสดุปลูกให้มันเหมาะกับต้นที่มีอายุสูงขึ้นนะก็ โอเคขึ้นเลยนะคะใบออกมาสวยๆเลยนะ นี่ยอดใหม่ใบสวยนะคะ ก็ล็อตนี้เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงอีกหน่อยก็จะได้เปิดขายต่อไป นี่นะ อันนี้ยอดก็ ออกแล้วอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็ตอนแรกนึกว่าตายแล้วนะเหลือแต่ก้านนะคะ ก็เลยลองเอาอบดูก็ใบออกมานะคะ ส่วนน้องคนนี้คือจริงๆเขาอยู่ล็อตแรกแล้วก็ยอดเขาละลายหายไปมันเปียกเกินชื้นเกินนะคะ ก็เลย เอาไปผึ่งลมไว้สัก 2-3 วันแล้วเอามาอบใหม่ นะคะเนี่ยถ้าใครรอแบบไซส์เล็กๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอ ล็อตนี้เนาะโตหน่อยแข็งแรงหน่อยแล้วเดี๋ยวเพนจะเอาล็อตนี้ออกขายนะคะ ยังไม่เปิดให้จองนะมีคนแบบหลังไมค์มาขอจองไว้คือไม่รู้ว่าจะรอดเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ยังไงก็เลยยังไม่รับจองแต่ถ้าแบบพร้อมขายปุ๊บเดี๋ยวจะถ่ายรูปทั้งเซ็ตแล้วก็ลงให้จองเลยนะคะ มีตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะดูยากหน่อยเนาะเพราะ background มันไม่มี ก็เป็นในส่วนที่เตรียมฟอร์มไว้สำหรับขายนะ ก็จะเป็นฟอร์มที่ เปลี่ยนกระใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นเสาหลัก ไว้ให้อย่างนี้นะคะ เราก็ ทำไว้ให้สวยๆเลยสำหรับใครที่เอาไปแล้วก็อยากเอาไปโชว์เลยตั้งโชว์เลยก็ซื้อแบบนี้ไปได้นะคะนี่ อันนี้ก็มีใบแหว่งเล็กน้อยนะแต่ใบข้างบนบนสวยอยู่ นี่ก็จะมีหลายกระถางนะคะสำหรับ ขายอันนี้คือสำหรับเตรียมไว้ขายนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ใช่อันนี้เพิ่งสั่งออเดอร์มา สั่งซื้อทางไปรษณีย์มานะคะต้นนี้ก็แพงเหมือนกันต้นนี้ได้มา1,000 กว่า กระถางนี้นะ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาตัดชำดีหรือว่าจะเอาเป็นเก็บเป็นคอลเลกชันดีนะ เพราะว่าอันนี้ก็สมบูรณ์เลยไม่มีที่ติเลย ใบสวยแล้วก็สีดีใบสวยทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน มีแอบตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่เพนได้มาแบบในไซส์เล็กนะ แต่ได้มาในราคาแบบเกือบพันเลย เพนก็เลย ตัดชำดีกว่านะคะ มันก็เป็นอันที่ยอดไม่สวยเท่าไหร่นะ เพนก็เลยตัดชำ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ รากก็ออก ก็หวังว่าเดี๋ยวใบเขาจะออกเพิ่ม ยอดเขาจะออกเพิ่มนะ 2กระถางนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ ที่แอบอยู่ข้างใต้แล้วลืมไปนะคะ ก็เป็น ล็อตแรกๆนะ ที่ได้มาเลย แล้วก็ เอายอดเขาไปตัดชำนะ แล้วก็ก้านเดิมที่เขาอยู่กับดินเนี่ย เราก็ปล่อยให้เขา งอกยอดใหม่ ซึ่งเขาก็ออกมาแล้วทุกคนนี่ สีกำลังแบบแรดๆเลยนะ นี่ นู่นด้วย เห็นไหม ออกยอดใหม่เลยนะ 3ยอดนะคะ โอเคเลย นู่นแล้วมีอีกอันนึง ที่ซ่อนอยู่ นี่นะ อันนี้ก็คือเริ่มออกมาละ 1ยอดนะคะ แล้วมีอีก1เล็กๆนั้นไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้ยังไม่ออกนะคะ นี่ก็จะมี2อันที่แอบอยู่ใต้นี้ อันนี้ไม่โดน <laughs> แทบไม่โดนแสงเลยนะ เพราะข้างบนเขามีถาดอยู่ นะคะ ก็ทดลองเลี้ยงไว้ว่า แบบไม่มีแดดเป็นยังไง ตรงนี้ก็คือได้แดดบ่ายนิดหน่อย 50% แบบเฉียงๆ แป๊บๆ ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่เราทดลองเลี้ยงในแต่ละ แบบแสงดูเนาะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรยังไง ได้ข้อมูลอะไรมาจะได้ไปเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ ไปดูต้นอื่นกันต่อ
อันนี้นะคะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในถุงอบนะ แกะถุงให้ดูกันเลย ที่เอาขึ้นหลักไว้แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำกันให้ดูนะ วันนั้นคือใจร้อนนะ อยากรีบอยากทำก็เลยทำเลยนะ ไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ก็จะเป็นแบบที่เรารวมยอดต่างๆ แล้วก็เอามาชำในกระถางนี้นะคะ แล้วตอนนี้คือใส่ถุงอบไว้ เนี่ยใส่ถุงอบไว้นะ ก็เลยมาแกะให้ดู นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน อีกส่วนหนึ่งที่เป็นพลูลงยาที่ อยู่ในถุงอบที่เราเอาขึ้นหลักไว้ อย่างรีบร้อนเลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นยอดที่เราตัดมาจากต้นอื่นๆที่เอาตัวใบเขาไปชำแล้วเอายอดลงมาปลูกนะ นี่ค่ะทุกคน นี่พออบเนี่ยรากพลูแน่นมากดูดิ รากฟูมาก ก็เดี๋ยวขอให้เขาแบบฟื้นตัวอีกหน่อย เพราะนี่ก็คือเนี่ยเห็นไหมว่ายอดเนี้ยคอยังตกอยู่เลยเนี่ย คอยังไม่ตั้งเหมือนเพื่อนๆเลย อันนี้คอตั้งแล้ว นี่คอตั้งกันแล้วนะคะ ก็เหลือ น้องคนเนี้ย เดี๋ยวก็รอดูสัญญาณชีพก่อนว่า เพราะนี่เป็นการตัดยอดแล้วก็เอาปักลงไปนะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาทำคลิปลงปลูกให้ดูกันนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อ
นี่ก็เป็นอีกอันนึงที่อยู่ในถุงอบทุกคน ขอไม่แกะนะ ขี้เกียจละ มันอยู่ดีละ เห็นไหมยอดนี้ยังตกอยู่เลยนะ ยังไม่ตั้งเลยนะคะ นี่ ยอดยังตกอยู่เลย จริงๆไอ้น้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้นะ แต่เพนเคาะให้มันร่วงลงไปละ ยอดนี้คือเด้งดีละ เหลือยอดนี้ที่ยัง คอพับคออ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้ดูกันต่อไป
ตรงนี้นะคะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพลูลงยานะ ก็คือในอันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7นะคะ เป็นอีก7อัน อันนี้ตั้งอยู่ในบ้านเลยนะ ตั้งอยู่ในบ้านเลย เพราะมันไม่มีที่ไว้แล้วทุกคน แต่ตรงเนี้ยก็จะได้แสงจากแดดตอนเช้านะคะ ตรงนี้ ก็คือได้แค่ความสว่างแหละ เพราะว่าแดดมันจะส่องมาประมาณถึงตรงนี้ ตรงนี้อาจจะไม่ได้โดนแสงโดยตรง แต่ได้ความสว่าง แล้วที่เราอบ ที่เราใส่ถุงเนี่ยเขาเรียกอบนะ เดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายเรื่องการอบ ในคลิปต่างหากนะคะ ก็คืออบไว้ เพราะว่าเราอะเพิ่ง ตัดชำยอดของเขาออกไป เพราะฉะนั้นอะ เราอยากให้ยอดเขาขึ้นใหม่ใช่ไหมเร็วๆ แล้วก็ เขาเพิ่งสูญเสียแบบยอดอะไรไปเงี้ย เราก็อบไว้ลดการคายน้ำนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาพูดกัน เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้แล้วกัน เคาะน้ำก่อน นี่นะ ให้ดูกันก็เนี่ยจะมีอยู่2ใบเห็นไหม คือต้นหนึ่งอ่ะ มันก็จะมาแบบก้านยาวๆใช่ไหม เราก็เอามาตัดเอาไปชำนะคะ ในถาดชำนะ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะเหลือต้นตอมันนะ ก็คืออันนี้ นะคะ ก็ถ้าดู เห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีความแบบเป็นก้านๆเหลือใบอยู่2ใบอย่างเงี้ย ที่มันอันเนี้ยอันเพนจะตัดแค่อันที่มันอยู่บนดินน่ะ แต่อันไหนที่รากมันจิ้มลงไปในดินน่ะ เพนปล่อยอยู่ในนั้นเลยนะ เพนปล่อยอยู่ในนั้นเลย นี่นะ ก็จะอยู่ตามนี้ เนี่ย ก็จะมีใบอยู่ นะ นี่อันนี้ก็สวย เดี๋ยวนะ ขอรูดน้ำออกก่อน จะได้เห็นชัดๆ อยากให้แกะเลยเนาะ ขี้เกียจอ่ะ นี่เห็นไหม แค่กระจกใสบางๆไม่ใช่นะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกอะ นี่นะก็จะมีเห็นไหม อันนี้เขาโดนตัดยอดไปใช่ไหมแต่ว่า ใบเขายังเด้งยังชูยังแบบไม่คอพับคออ่อนเหมือนอียอดเมื่อกี้เห็นไหมที่ตัดออกไป ก็คือหนึ่งเขามีรากเป็นตัวแบบ หล่อเลี้ยงอาหารแล้วเราก็อบเขาไว้แบบนี้นะลดการคายน้ำมันก็จะมีการควบแน่นอย่างนี้ อยู่เห็นไหมเราก็จะ เขาก็ยังสู้อยู่เห็นไหมเขายังตึงสู้อยู่นะ เนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกัน บางอันที่มันแบบ วัสดุปลูกมันมาน้อยๆก็เพิ่มไปนะ เนี่ยก็สวยๆงามๆนะเลี้ยงในบ้านกันแล้วตอนนี้ทุกคนมันไม่มีที่ไว้จริงๆนะเพราะว่าหน้าบ้านก็รกไปหมดเลยไม่สามารถแพนกล้องแบบกว้างๆให้ทุกคนได้ดูเลยนะ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าโต๊ะกินข้าวก็คือเนืองแน่นไปด้วยอันนี้นะ เนี่ยอยู่รวมกับ พิงพินเซตเลยที่อบอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูพลูลงยาตัวอื่นกันต่อนะจ๊ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดกันด้วยน้องคนนี้นะน้องคนนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะที่เราทำคลิปกันไปว่าพาเลื้อยขึ้นเสาอะไรอย่างเงี้ยนะเลื้อยขึ้นหลักที่เรามัดกันไว้นะตอนนี้น้องเริ่ม เข้าทรงตามที่เราต้องการละก็คือ เริ่มวนเป็นพุ่มนะคะยอดเริ่มเลื้อยไปซึ่งยอดเนี่ยเพนปล่อยเลื้อยไปก่อนเดี๋ยวพอเขายาวมากกว่านี้เราก็จับมาวนใหม่เหมือนที่เคยทำคลิปไปนะคะแล้วก็ตรงเนี้ย ที่ชอบนะ ก็คือให้ดูอ่ะ เขาจะแน่นละ มันจะหนาแน่นละมันจะขึ้นแบบคุมแล้วใบก็เริ่มหักลงตามที่อยากได้คือตอนแรกอ่ะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำยังไงใบมันถึงจะหักลงอะไรเงี้ยนะ เพราะว่า ตอนที่เราเอามาพันอ่ะใบมันก็จะเอียงบ้างแหงนขึ้นบ้างออกซ้ายบ้างก็คือมันไม่เป็นแบบนี้นะทุกคนตอนนี้ก็คือรู้แล้วนะคะว่าเป็นที่แสงแดดนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงวิธีการเลี้ยงดู เจ้าตัวเนี้ยแบบ เต็มของเขาอีกคลิปหนึ่งละกันนะว่าควรเลี้ยงดูยังไงชอบน้ำชอบแดดชอบวัสดุปลูกยังไงนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนนี้ เลี้ยงมานี่เกินครึ่งปีละคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์มากพอที่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะ นี่เลยก็เป็นความใฝ่ฝันที่หนึ่งของเราจำได้ไหมที่แบบว่ามีรูปให้ดูว่ามีอันนี้แล้วก็เลื้อยพุ่มขึ้นไปอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอันแต่เดี๋ยวเราจะมาทำ ลงปลูกแบบเนี้ยให้ดูอีกหนึ่งอันโดยที่เสาไม่ใช่เสาเชือกแบบนี้นะจะเป็นเสาที่เป็น ใส่สเฟกน้ำมอสตรงกลางนะคะแบบที่อยากได้นะคะเนี่ยก็ยังมีใบนี้ยังชี้อยู่นะ เนี่ยแต่ใบส่วนใหญ่อะมันค่อยๆชี้ลงละมันค่อยๆลงละทุกคน นี่ เราก็แบบ นี่นะ คือก็เป็นแบบที่รักเลย ตรงนี้คือยังไม่แน่น <laughs> ตรงนี้นี่คือใบยังไม่แน่น เพราะว่าใบมันก็ยังเป็นส่วนยอดๆมันก็จะแบบเล็กลงมาหน่อย แต่เดี๋ยวก็รอนะคะ เราก็ปั้นเอา นะว่าอยากให้เป็นยังไงต่อไปนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีความโบนิดนึง เดี๋ยวเราอาจจะดึงกลับมา ดึงให้มันแบบลงมาปิดนะคะ เลี้ยงต้นไม้ก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆบิวฟอร์ม ต้องอาศัยเวลาการดูแลต่างๆ นานานะคะ ทุกคน ยังไงก็อย่าลืม ดูแลน้องๆด้วย เนี่ยฝั่งนี้ใบยังไม่ค่อยทิ่ม มันเป็นเพราะแสงทุกคน เพราะว่าด้านนี้จะเป็นด้านที่หันเข้าหาแสง เดี๋ยวไว้เรามาพูดกันเต็มๆอีกคลิปหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูยอดนิดนึง ไหนๆก็เป็นต้นปิดเนาะ ก็นี่เลย ยอดสมบูรณ์ดีมากนะคะ นี่นะ ดูใบ ยอดนี้ก็คือดีมาก อันนี้จะขึ้นอย่างเดียวเลย ก็เลยคิดว่าอ่ะแกงั้นแกขึ้นไปละ อีนี่ก็คือวนอยู่คนเดียว แต่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนจะมียอดที่มันขึ้นเสริมออกมาจากก้านเดิมอ่ะ อีกอันนึงนะ แต่หาไม่เจอ เดี๋ยวเอาไว้ก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไว้เป็นอันที่มา follow up เรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ้าน้องอันเนี้ยเดี๋ยวเอาไว้น้องขึ้นมาสักครึ่งนึงอ่ะ ค่อยมาอัพอีกทีละกัน อัพบ่อยเดี๋ยวคนเบื่อนะ ก็เดี๋ยวรอสักครึ่งหลัก ตอนนี้หลักเอียงอยู่นะ พยายาม เบ้ให้มันจะตรงอยู่ เดี๋ยวให้น้องขึ้นสักครึ่งหลักก่อน แล้วก็จะค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามคลิปของ Rookie P นะคะ ในส่วนของ Rookie P in the Garden นะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็หลงรักกับต้นไม้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม